กำเงินมาแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็รับคันนี้ไปเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะจุนไก่แม่สันทรายนะคะ วันนี้มาพบกับเมียงนะคะ มู๋กวางชะนีขายฟอร์ดค่ะวันนี้เมียงจะพามาชมเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัว Ranger Sport นะคะ สี่ประตูเกียร์ออโต้ ราคาค่าตัวน้องนะคะ อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีชุดแต่งอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นตัวกระจังด้านหน้าค่ะ จะเป็นกระจังของ Victor นะคะ มาพร้อมกับไฟ mini light สามดวงค่ะ สีส้มแบบนี้นะคะ และก็ยังมาพร้อมกับ ตัว โลโก้ม้าสีเงินนะคะ ใหญ่ๆจุกๆแบบนี้นะคะ ที่กวางจัดให้ลูกค้า ไม่พอค่ะ ด้านบนของฝากระโปรงนะคะ ยังมีอักขระคำว่า Ranger ไปแบบนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่ด้านข้างเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าไม่ได้เลือกเปลี่ยนอะไรนะคะ ยังใช้เป็นตัวแม็กเดิม รับความนุ่มนิ่มของรถเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายนะคะ นี่ลูกค้าเลือกจัดเป็น roll bar เหล็กนะคะ เป็นของ Outlander นะคะ นี่จะเป็นรุ่นของปืนกลนะคะ จะมาพร้อมกับไฟดวงที่สามนะคะ แล้วก็เป็นตัวไฟเบรกด้านหลังนะคะ มีสปอร์ตบาร์เอ่อไฟสปอร์ตด้านหลังด้วย และรุ่นของสปอร์ตนะคะ จะได้ไฟท้ายเป็นตัว แอล อี ดี ตัวนี้เลยนะคะ ไปชมรอบคันกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเจ้าคันนี้ที่กวางเตรียมจัดส่งให้คุณลูกค้านะคะ อย่างที่กวางบอกข้างต้นเลยค่ะ สี่หมื่นเก้าพัน บาท สามารถรับรถคันนี้ไปได้เลยนะคะ ยังไงนะคะ โทรมาหากวางได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า แปด ห้า สาม สี่ หรือจะเข้ามาพบกับกวางได้ที่โชว์รูมแห่งนี้นะคะ ส่วนนี้ขอตัวค่ะ